สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะมีลูกค้าเขากำลังจะ consult กับกุ้งเรื่องเขาทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ แต่เขาสนใจที่จะยื่นกู้ซื้อบ้านในประเทศไทยนะคะเขาทำยังไงได้บ้างมีช่องทางไหนบ้างเดี๋ยวเรานะคะ ไปติดตามชมคลิปนี้พร้อมๆกันรวมไปถึงรายละเอียด detail ต่างๆนะคะ เอาละค่ะลูกค้าชื่ออะไรคะ
อ๋อสวัสดีครับคุณกุ้งครับชื่อโต้งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโต้งค่ะ
ครับสอบถามหน่อยครับพอดีผมทำงานอยู่ที่ต่างประเทศอะครับแล้วก็สนใจอยากจะซื้อบ้านหรือคอนโดในไทยอะครับแต่ว่าไม่มีเงินสดเลยครับคุณกุ้งพอมีแนวทางหรือว่ามีวิธีแนะนำไหมครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ กรณีที่ซื้อสดนี่จะไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่ 95%เนี่ยก็คือเวลาที่เขาซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดินนะคะ เขาจะนิยมทำการยื่นกู้สินเชื่อซื้อบ้านนะคะ กรณีที่คุณโต้งทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด2 solution ด้วยกันนะคะสำหรับ solution แรกนะคะก็คือผ่านบริษัทเอเจนซี่นะคะ solution ที่ 2 ก็คือคุณโต้งนะคะสามารถยื่นสินเชื่อนะคะ ผ่านธนาคารนั้นๆ ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ มันก็จะมีความยากและความง่ายแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ข้อมูลในส่วนของการยื่นกู้ผ่านบริษัทเอเจนซี่ก่อนนะคะ บริษัทเอเจนซี่นะคะที่ดูแลกลุ่มลูกค้าที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ และต้องการยื่นกู้ซื้อบ้านในประเทศไทยนะคะ ก็คือเป็นของธอสทำกับเขาจะมีบริษัทเอเจนซี่นะคะที่ช่วยดูแลสแกนเอกสารให้กับทางธอสก็คือบริษัท Sun Gateway นะคะ Sun Gateway เขาเป็นเอเจนซี่เขาไม่ได้ทำงานฟรีดังนั้นแล้ว เวลาเขาทำงานเขาก็ต้องรับรายได้ เขาต้องมีรายได้นั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะอยู่ต่างประเทศ พอเราคุยกับตัวเองจบแล้วว่าโอเค เราอยากที่จะยื่นกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดจริง ๆ นะคะ เราตั้งใจที่จะซื้อปีนี้แล้วจริง ๆ เราสามารถยกหูโทรไปหาบริษัท Sun Gateway ค่ะ Sun Gateway เขาก็จะสัมภาษณ์ลูกค้าเลยว่าคุณโต้งทำงานอยู่ที่ประเทศไหนอาชีพอะไรรับรายได้เท่าไหร่นะคะ Sun Gateway เขาจะชาร์จนะคะ อันดับแรกก็คือชาร์จ 15,000 บาท 15,000 บาทตรงนี้ในการเก็บรวบรวมเอกสารนะคะ เอาไปเช็คเครดิตนะคะ รวมไปถึงเช็ควงเงินกู้ให้กับคุณลูกค้านะคะ ซึ่งเรานะคะอาจจะกู้ได้หรือกู้ไม่ได้ นะคะ ก็แล้วแต่เขาชาร์จไปแล้ว 15,000 บาทนะคะ เป็นการทำงาน ถ้ามีในเรื่องของการแปลเอกสาร ก็จะเก็บค่าแปลเอกสารเพิ่มอีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นแล้วชาร์จก้อนแรกก็คือ เก็บรวบรวมเอกสารทำให้เรารู้ว่าเครดิตของเราเป็นแบบไหนกู้ได้หรือกู้ไม่ได้ และก็กู้ได้เนี่ยกู้ได้เท่าไหร่ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่ข้อมูลตรงนี้เขาจะนำส่งมาให้เราหมดเลยนะคะ โอเค พอเรารู้แล้วว่าเรากู้ได้เราไปต่อนะคะ Sun Gateway ก็จะมีการชาร์จลูกค้าเพิ่มอีก 3% ของมูลค่าบ้านที่คุณลูกค้าซื้อ เช่น คุณโต้งได้วงเงินมา 5 ล้านนะคะ ก็ทำเรื่องยื่นกู้หาบ้านซื้อบ้านในราคา 5 ล้าน Sun Gateway ก็ชาร์จคุณโต้ง 3% จาก 5 ล้านก็คือ 150,000 บาทถูกต้องไหมคะ อันนี้คือเป็นเงินก้อนที่ 2 ที่เขาชาร์จเรา จนไปถึงวันโอนเขาก็จะดูแลให้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ ยื่นผ่าน Sun Gateway มันดีตรงไหนดีตรงที่ว่า Sun Gateway นะคะเขาทำงานร่วมกับธนาคารธอส.ธนาคารธอส.เป็นธนาคารที่ สนับสนุนให้คนไทยมีบ้านสามารถซื้อบ้านได้นะคะ วงเงินที่ธอส.อนุมัติให้กลุ่มลูกค้านะคะ ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 95% 95% นี้แล้วแต่โปรโมชั่นในช่วงนั้นๆนะคะ แต่ว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วข้อดีคือเขาสามารถอนุมัติได้ ถ้าเราพูดถึงกรณีที่สูงที่สุดก็คือ 80% นะคะ ลูกค้าก็อาจจะต้องมีวางเงินดาวเพิ่มเข้ามา 20% ล้านหนึ่งนะคะ ก็คืออนุมัติ 800,000 วางเงินดาวเพิ่ม 200,000 ก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลแล้วเหมาะสมนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้มีเงินเก็บเยอะแยะมากมายนะคะ ก็สามารถใช้บริการจาก Sun Gateway ตรงนี้ได้นะคะ แล้ว solution ที่ 2 ล่ะ ถ้าเราไม่อยากเสียเงินให้กับบริษัทเอเจนซี่ทำยังไงได้บ้าง ลูกค้าหลาย ๆ คนสอบถามกุ้งเข้ามานะคะ เราสามารถนะคะติดต่อธนาคารนะคะ ธนาคารเอกชนในประเทศไทยทำการยื่นกู้ได้เองหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกสิกร SCB UOB CIMB ต่าง ๆ นะคะ ลูกค้าสามารถ direct นะคะ โทรหาฝ่ายสินเชื่อนู่นนี่นั่น ประสานงานได้เอง แต่ข้อเสียของเขาคือ พอเราไม่มีประสบการณ์ในการยื่นกู้ เราจะต้องติดต่อสินเชื่อเอง มันจะเกิดความยุ่งยากมากในการเตรียมเอกสารในการทำงานทุก step ทุกขั้นตอน เพราะว่าตัวเราจะต้องลงไปทำด้วยตัวเองค่ะ คุณโต้งนึกภาพออกไหมคะ แล้วธนาคารทั้งหมดที่กุ้งพูดมานะคะ ถ้าเทียบกับธอสที่ทำกับ Sun Gateway วงเงินอนุมัติของเขาไม่ได้สูงมาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นธนาคาร SCB นะคะ SCB อนุมัติให้อยู่ที่ประมาณ 50% ของวงเงินกู้ นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าคุณโต้งยื่นกู้ 1 ล้านบาท ธนาคาร SCB อนุมัติให้คุณโต้งแค่ 500,000 คุณโต้งต้องมีเงินอีก 500,000 เพื่อเติมดาวถึงจะซื้อบ้านหลังนี้ได้นะคะ ถูกไหม แต่ก็จะมีอีกหนึ่งธนาคารนะคะ ที่สามารถอนุมัติวงเงินให้ค่อนข้างสูงก็คือธนาคาร UOB นั่นเองค่ะ UOB ก็สามารถอนุมัติให้กลุ่มลูกค้าที่ทำงานต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 70% นะคะ ถึง 100% ดอกจัน 100% นะคะ เขาจะอนุมัติให้ 100% ได้ก็ต่อเมื่อมีคนร่วมกู้อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ จะเป็นญาติพี่น้องของเรานะคะ ไม่ต้องมีรายได้ก็ได้เอามาเซ็นกู้ร่วมนะคะ ก็สามารถอนุมัติให้ถึง 100% แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เขาก็จะมีเงื่อนไขยิบยิบย่อยๆของเขาเพิ่มเติมเช่น คุณจะต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ มีเงินออมให้เขาดูนะคะ มีสินทรัพย์ส่วนตัวที่เป็นชื่อของผู้กู้เอง เช่น มีโฉนดที่ดินปลอดภาระไหม มีหุ้นไหมมีสลากกินแบ่งไหมรวมไปถึง ตัวลูกค้าที่ยื่นกู้เองมีเครดิตในประเทศไทยหรือเปล่าเช่นมีบัตรเครดิตที่จ่ายค่าแบบผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนรถผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในประเทศไทยหรือเปล่าตัวกุ้งเองเคยยื่นกู้ให้ลูกค้านะคะซึ่งลูกค้าของกุ้งทำงานที่ต่างประเทศมา20กว่าปีแล้วนะคะก็ มีทุกอย่างที่เขาขอเลยแต่ว่ามาตกมาตายตรง ไม่เคยมีเครดิตในประเทศไทย เพราะเขาอยู่เมืองนอกถูกไหมคะเขามีบัตรเครดิตใช้ที่เมืองนอกแต่เขาไม่ได้มีบัตรเครดิตใช้ที่ประเทศไทยธนาคารไม่ให้เพราะธนาคารบอกว่าไม่สามารถเช็คเครดิตในประเทศไทยได้ก็เลยไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคุณมีวินัยในการจ่ายหนี้เป็นยังไงบ้างธนาคารปัดตกซึ่งเอาจริงก็ รู้สึกว่ามันไม่ make sense นะคะเพราะว่าลูกค้าทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเขามีบัตรเครดิตต่างประเทศสามารถอ้างอิงตรงนั้นได้แต่ธนาคารบอกว่าใช้ไม่ได้ ลูกค้ามีครบหมดทุกข้อยกเว้นข้อนี้นะคะก็เลยพลาดนะคะการซื้อคอนโดในประเทศไทยตรงนั้นไปนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะไม่ว่าวันนี้จะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตถ้าเราตั้งใจว่าเราจะมีบ้านทุกอย่างสามารถวางแผนได้นะคะและนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะถ้าสนใจซื้อบ้านในประเทศไทยก็มี2ช่องทางให้เราทำนะคะช่องทางแรกก็คือผ่านเอเจนซี่ยอมจ่ายนะคะค่าบริการแต่ว่าเขาดูแลทั้งหมดให้นะคะหรือ2เราอยากทำเองก็สามารถทำได้เช่นกันแต่อาจจะต้องเจอความยุ่งยากสักนิดนึงแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ลองทำดูได้นะคะอันนี้ก็เป็น2ช่องทางสำหรับพี่น้องของเราที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะสามารถเซฟคลิปนี้นะคะแล้วก็ถ้าตัดสินใจจะมีบ้านจริงๆแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะหรือว่าใครนะคะที่สนใจอยากที่จะมีบ้านมีคอนโดไว้ลงทุนหรือไว้อยู่เองยามเกษียณที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับกุ้งได้นะคะตามช่องทางที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะกุ้ง ให้คำปรึกษาได้นะคะแล้วก็หาพวก property ในจังหวัดภูเก็ตแนะนำให้ลงทุนได้ว่าพื้นที่ไหนโซนทำเลไหนที่เหมาะกับการลงทุนหรือการอยู่เองนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณต้องมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีละครับ
อันนี้เคลียร์ใช่ไหมคะ
ค่อนข้างเคลียร์เลยครับ
โอเคได้ค่ะงั้นวันนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครมีอะไรสงสัยอยากสอบถามนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดภูเก็ตก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามกุ้งใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะวันนี้ก่อนไปอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ้งกับทีมงานด้วยและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย